ที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นต้นโสมไทย ซึ่งเราสามารถนำใบอ่อนของต้นโสมไทยไปรับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริก โดยจะนำไปลวกหรือกินสดๆก็ได้ค่ะ แต่ก็มีข้อห้ามอยู่นะคะ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไต โรคเกาต์และโรคไขข้ออักเสบ ไม่ควรรับประทานในปริมาณมาก เพราะในโสมไทยมีกรดออกซาลิกค่อนข้างสูง โสมไทยเป็นต้นไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุมากมายในส่วนของรากและเหง้า ใบอ่อนสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู มีดอกสีม่วงอ่อนๆดูสวยงามมากๆ เป็นต้นไม้ที่นิยมนำมาปรุงเป็นยาสมุนไพรได้ โสมไทยมีสรรพคุณทางยาได้หลายส่วนจากต้น โดยเฉพาะส่วนของรากมีสรรพคุณที่โดดเด่นเลยก็คือบำรุงกำลัง บำรุงปอด บำรุงม้าม และแก้ปัสสาวะขัดได้ด้วย ลองปลูกติดบ้านไว้นะคะ ปลูกง่ายมากๆ แค่เด็ดกิ่งแล้วปักลงดินแค่นี้น้องก็ติดแล้วนะคะ ปลูกก็ง่าย สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนู ดอกสีม่วงอ่อนๆ เมื่อตัดกับใบสีเขียวๆ สามารถเอาไปตกแต่งมุมไหนก็น่ามองไปหมด ปลูก